สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับคลิปแม่โบน้องพอฟ้า ชาแนล อีกแล้ว เย้ วันนี้นะคะ ก็ถึงวันมาฆบูชา แล้วพอฟ้าจะมาร้องเพลงมาฆบูชาสองรอบ มันจะได้ยาวค่ะ เดี๋ยวมาร้อง ทุกคนจะร้อง มาดูกันนะคะ ว่าจะร้องตามพอฟ้าได้ไหม มาร้องกันเลย หนึ่ง สอง สาม มาฆะ มาฆบูชา ถือกันว่าวันเพ็ญเดือน 3 คนไทยน้ำใจงาม วันเพ็ญเดือน 3 มาทำบุญกัน จาตุรงคสันนิบาต วันประหลาดมหัศจรรย์ พระอรหันต์มาประชุมกัน 1,250 องค์ 1,250 องค์ มาฆะ มาฆบูชา ถือกันว่าวันเพ็ญเดือน 3 คนไทยน้ำใจงาม วันเพ็ญเดือน 3 มาทำบุญกัน จาตุรงคสันนิบาต วันประหลาดมหัศจรรย์ พระอรหันต์มาประชุมกัน 1,250 องค์ 1,250 องค์ จบเลยค่ะ นี่ค่ะ สองรอบเลยค่ะ เพลงมาฆบูชาก็แบบว่าร้องง่ายแป๊บเดียวเองนะคะ ร้องจบทีเดียวเลยค่ะ แป๊บเดียว ร้องง่าย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปแม่โบน้องพอฟ้า ชาแนล ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปแม่โบ คลิปแม่โบน้องพอฟ้า ชาแนล นะคะ สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายด้วย จุ๊บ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 